สวัสดีท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่านนะครับสวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกนะครับ จุมเรียบซัวพี่น้องชาวขแมรสบายดีพี่น้องชาวลาวนะครับบิงกาลาบาพี่น้องชาวเมียนมาขอความสงบกลับมาสู่ประเทศโดยเร็ววันนะครับผมอาจารย์ไก่ลันทาดีกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับวันนี้มีโอกาสได้มาพบกับท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เป็นวันที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2564 ซึ่งตรงกับวันศุกร์แรม 12 ค่ำเดือน 5 ปีฉลูนะครับวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์คู่จิ้นนักร้องนักเต้นนะครับเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีใต้นะครับระหว่างคุณลิซ่าแบ็คพิงค์และคุณโรเซ่แบ็คพิงค์นะครับตามคำแนะนำของ FC ผู้น่ารักนะครับ เรามาดูกันว่าทั้งสองท่านจะมีโอกาสที่พัฒนาไปสู่จากคู่จริงเป็นคู่จริงคู่จิ้นเป็นคู่จริงได้หรือไม่นะครับแล้วก็มีโอกาสมากน้อยเพียงใดก่อนอื่นเรามาดูประวัติความเป็นมากันคร่าวๆของทั้งสองท่านกันสักนิดหนึ่งนะครับ เริ่มที่คุณโรเซ่แบ็คพิงค์หรือโรแซนพักนะฮะหรือพักแซยองนะครับเกิดเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2540 ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับแล้วก็เติบโตในประเทศออสเตรียนะครับแจ้งเกิดจากการสมัครเข้าคัดเลือกจากค่าย YGN Entertainment นะครับตามคำแนะนำของบิดานะฮะ ได้รับการคัดเลือกเป็น1ใน 700 เลยนะครับ เข้าเป็นศิลปินฝึกหัดกับค่ายเมื่อ 2012 นะครับฝึกฝนอยู่ประมาณ 4 ปีนะครับทางค่ายนั้นคัดเลือกให้เป็น1ใน 4 ของวงใหม่ในนาม Blackpink ในปัจจุบันนะฮะ เป็นสาวเสียงทรงพลังนะฮะแล้วก็มีเอกลักษณ์ในวง Blackpink นะครับมีความสามารถด้านดนตรีนะครับเล่นดนตรี เป็นงานอดิเรกตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับโดยเฉพาะกีตาร์นะครับนอกจาก เต้นเก่งร้องเก่งนะครับภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีนั้นค่อนข้างจะคล่องมากนะครับปัจจุบันนั้นสังกัดค่าย YG Interscope นะครับ มาดูในส่วนของคุณลิซ่าแบ็คพิงค์นะครับหรือลิษามโนบาลนะครับชื่อเดิมก่อนเข้าวงการคือปราณปรียานะครับแล้วก็เป็นหนึ่งใน 4 ของเกิร์ลกรุ๊ปประเทศเกาหลีใต้ในนามแบ็คพิงค์นะครับเกิดเมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2540 ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับในวัยเด็กนั้นเป็นนักกิจกรรมนะครับร้องเล่นเต้นรำนะครับแจ้งเกิดจากค่าย YG Entertainment นั้นมาเปิดออดิชั่นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับคุณลิซ่าก็เป็นเพียงหนึ่งเดียวนะครับที่ผ่านเข้ารอบ ด้วยเป็นศิลปินฝึกหัดของค่าย YG เมื่อพ.ศ. 2554 นั้นฝึกฝนอยู่ถึง 5 ปีนะครับก่อนที่จะเป็นหนึ่งในเกิร์ลกรุ๊ป วงใหม่ของเกาหลีใต้ในปัจจุบันก็คือในนาม Blackpink เนี่ยนะฮะปัจจุบันนั้นเป็นบุคคลที่มีผู้ติดตามใน IG มากที่สุดในเมืองไทยนะครับสำหรับคุณลิซ่าและเมื่อ 2561 นั้นได้รับการคัดเลือกเป็นบุคคลแห่งปีด้วยนะครับจาก The Standard นะครับเป็นศิลปิน K-POP จากประเทศไทยและเกาหลีใต้มีผู้ติดตามใน IG มากกว่า 48 ล้านคนนะครับถือว่าสูงมาก มาดูพื้นดวงชะตาคุณโรเซ่กันนิดหนึ่งนะครับ คุณโรเซ่หรือคุณพักไซยองนั้นเกิดเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2540 นะครับตรงกับวันอังคารขึ้น 5 ค่ำเดือน 3 ปีชวดนะครับ อายุปัจจุบันคือ 24 ปี 1 เดือนกับ 28 วันนะฮะอายุย่าง 25 นะครับลักษณะวันที่เกิดนั้นเป็นคนเกิดวันอังคารเป็นคนทำอะไรรวดเร็วนะครับขยันคล่องแคล่วเข้มแข็งเชื่อมั่นเองชอบความท้าทายไม่กลัวใครตรงไปตรงมารักพวกนะครับชอบทำมากกว่าพูดแล้วก็เดือนเกิดก็มีดาวอังคารด้วยเช่นเดียวกันก็แสดงว่าเป็นคนที่มีความถ้าคนที่วันและเดือนเป็นดาวเดียวกันเนี่ยส่วนใหญ่จะมีความเชื่อมั่นสูงนะฮะและคุณโรเซ่นั้นค่อนข้างจะใจร้อนนะครับตัดสินใจเร็วนะครับเป็นคนขยันทำมากินเก่งนะครับเพราะอัตตาตนุนั้นไม่กระทบกรรมะแล้วกระดุมพระนั้นไปกระทบลาภะโดดเด่นเรื่องงานมากนะครับเพราะกรรมะมีมาอุดนะครับแล้วก็ลาภะมี 16โสรสมังคลทาสีมี 11 ราชาโชค เป็นคนหากินเก่งแล้วก็อาจจะใช้เงินเก่งด้วยนิดนึงนะครับแล้วก็ดุมพระไปกระทบลาภะแล้วก็ดุมพระนั้นไปกระทบหินะมาดูเรื่องราวความรักและความเป็นคู่กันนะครับความรักดาวศุกร์นั้นไปกระทบทาสาไปกระทบหมาโจรไปกระทบภริยังดีบ้างเสียบ้างนะครับ พันธุครอบครัวนั้นไปกระทบอุตสาหะเหนื่อยนิดนึงนะครับทาสาก็เหนื่อยเพิ่มก็อีกหน่อยหนึ่งมั่นคงคู่นะครับจุดที่เป็นลาภะไปกระทบหินะมหาอุบาทนาวังอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับคู่ครองปัตตนินั้นไปกระทบมัชฌิมามีความผันผวนนะครับไปกระทบสุภะภริยังก็พอไปได้ที่สำคัญเนี่ยจุดเสียอยู่ตรงที่ ปัตตนินั้นเป็นกาลกินีในพื้นดวงอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับดวงชะตานี้ค่อนข้างจะสวนทางในเรื่องของความรักและ การงานนะครับค่อนข้างจะเดินตรงข้ามกัน มาดูในส่วนของคุณลิซ่านะครับลลิษามโนบาลนะครับเกิดเมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2540 ตรงกับวันพฤหัสแรม 5 ค่ำเดือน 4 ปีชวดนะครับอายุปัจจุบันคือ 24 ปีนะครับกับ 12 วันอายุย่าง 25 นะครับเพิ่งเลยวันเกิดมาไม่นานนะฮะลักษณะวันเกิดนั้นเป็นคนเกิดวันพฤหัสเป็นคนรอบรู้ชอบการศึกษานะครับกตัญญูซื่อสัตย์สุจริตนะครับรักความถูกต้องมีคุณธรรมและศีลธรรมนะครับเป็นผู้ใหญ่กับตัวรับผิดชอบสูงนะครับเดือนเกิดนั้นมีดาวพุธเป็นคนปรับตัวดีนะครับเป็นคนที่พูดจาฉลาดปฏิภาณดีเจ้าความคิดนักคิดนักวางแผนเรียนรู้เร็วเอาตัวรอดได้มีอุบายดีปรับตัวเก่งนะครับเป็นตัวแทนเชื่อประสานดีแล้วก็มีกฎเกณฑ์เป็นของตัวเองไม่ค่อยโกรธนะครับแต่เวลาโกรธแรงเอาสมควรนะครับชีวิตนั้นต้องสู้ในวัยเด็กนะครับวัตตะไปกระทบภัยยะนะครับตัวนุไปกระทบลาภะมีราหูเกาะนะครับกระดุมพระไปกระทบนาวังด้วยนะครับ เป็นคนขยันทำมากินเก่งนะครับเพราะว่าตะไปกระทบลาภะทาสีทาสานั้นมีกำลังเทวดาที่ดีอยู่นะครับมีความโดดเด่นเรื่องงานมากนะครับเพราะสุภะนั้นมีมาอุดกัมมะมี 16 โสรสมางคนแล้วก็ทาสานั้นมี 11 ราชาโชคทาสีมี 14 จักรพรรดินะครับเรื่องความเป็นศิลปินค่อนข้างเด่นชัดนะครับเพราะดาวศุกร์นั้นมี 11 ราชาโชคนะครับแล้วก็ดาวศุกร์นั้นเป็นสิทธิโชคไปกระทบทานังซึ่งแปลว่าทรัพย์ในอังควิชานะครับ มาดูเรื่องราวความรักและความเป็นคู่กันนะครับความรักดาวศุกร์นั้นไปกระทบหินะทาสามีปัญหาเหนื่อยนิดนึงนะครับแล้วก็ไปกระทบสิทธิโชค 11 นั้นพอไปได้นะครับครอบครัวพันธุนั้นไปกระทบทาสีมีมหาอุบาทนะครับมี 11 ราชาโชคก็มีปัญหาแต่ก็พอแก้ไขได้ ส่วนความมั่นคงคู่นั้นจุดที่เป็นลาภะไปกระทบ มัชฌิมามีความผันผวนมีราหูเกาะนะครับได้ทู่ทางไกลจะแก้เคล็ดเอานะฮะ คู่ครองนั้นปัตตนิไปกระทบโภคานะครับได้คู่มีทรัพย์แล้วก็ไป10ฐาน16โสรบหนามคนนะครับเป็นคู่ที่มีเกียรตินะครับแล้วก็ไปกระทบนาหวังนี่อาจจะได้คู่ทางไกลนะฮะ มาดูสมพงษ์คู่กันระหว่าง2ท่านนะครับวันเกิดคุณโรเซ่นั้นเป็นวันอังคารคุณลิซ่าเป็นวันพฤหัสนะครับในทางโหราศาสตร์นั้นถือว่าเป็นคู่สมพลอันนี้ส่งเสริมกันดีนะครับทำให้มีชื่อเสียงคุณโรเซ่เกิดเดือนอังคารนะฮะคุณลิซ่านั้นมีดาวพุธกลุ่มก็หมายความว่ากลางๆนะครับไม่เด่นแต่ก็ไม่เสียความรักของคุณโรเซ่นั้นดีบ้างเสียบ้างนะครับส่วนคุณลิซ่านั้นดีบ้างเสียบ้างเช่นเดียวกันพอๆกันมั่นคงคู่คุณโรเซ่นั้นเสียหายหลายจุดนะครับส่วนมั่นคงคู่ของคุณลิซ่านะค่อนข้างดีนะครับคู่ครองของคุณโรเซ่เนี่ยค่อนข้างเสียหายเลยนะฮะส่วนคุณลิซ่านั้นได้คู่มีทรัพย์โดยเฉพาะคู่ที่เป็นคนที่อยู่ทางไกลนะครับ พอจะสรุป เรื่องราวในดวงชะตาของทั้งสองท่านดังนี้นะครับวันเกิดนั้นถือว่าเป็นคู่สมพลนะฮะร่วมงานกันดีมากนะครับแล้วก็เดือนเกิดนั้นไม่ถือว่าเสียหายแต่ก็ไม่ถือว่าเด่นมากนักนะครับในดวงชะตาของคุณโรเซ่นั้นเสียหายหลายจุดเรื่องความรักและความเป็นคู่ครองส่วนคุณลิซ่านั้นไม่มีปัญหาค่อนข้างดีนะครับได้คู่มีทรัพย์นะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นคนทางไกลนะฮะในดวงชะตาทั้งสองท่านเนี่ย เป็นมากที่สุดนะครับก็คงจะเป็นเพียงได้แค่คู่จิ้นนะครับโอกาสที่พัฒนาไปสู่ความเป็นคู่จริงนั้นยากมากจนถึงไม่มีเลยนะครับทั้งสองท่านนะครับ โดยเฉพาะในช่วงอายุ 24 ถึง 25 ปีนั้นมีความโดดเด่นมากในเรื่องงานนะครับโดยเฉพาะในเรื่องในดวงชะตาของคุณโรเซ่นั้นทาสีเป็น14จักรพรรดิและเป็นสีในทางศึกษานะครับส่วนคุณลิซ่านั้นกลับมามีหมาอุดและเป็นสีในทางศึกษาเช่นเดียวกันโดยเฉพาะคุณลิซ่านั้น จะโดดเด่นมากและลากยาวไปจนถึงอายุย่างถึงย่าง 26 เลยนะครับคือราวๆถึง 2566 นะครับจะฮอตมากๆเลยนะครับในดวงชะตาของทั้งสองท่านเนี่ย ต้องขอบอก FC ทั้งสองท่านว่า เหมาะอย่างยิ่งนะครับที่จะเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับแต่ไม่เหมาะที่จะเป็นเพื่อนร่วมใจนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักการเรียนธุรกิจการลงทุนเพื่อร่วมงานบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายนะครับสุขภาพเรื่องไทยหรือทุกปัญหาที่เป็นของท่านนะครับด้วยประสบการณ์ที่อยู่วงการโหรมามากกว่า 20 ปีนะครับเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยนะครับข้อมูลที่ผมจะใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ 5 อย่างนะครับ 1 วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับ2ถ่ายลายฝ่ามือทั้ง2ข้าง3ก็คือลายเซ็นถ้าไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลนะครับเพื่อดูธาตุของลายมือ4ก็คือรูปใบหน้าและ5คือโบรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปนะครับติดต่อกันที่ 081-1599996 นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ ID Line นะครับเบอร์นี้นะฮะ เวลาก็ประมาณสัก9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็500 บาทต่อ 1 ดวงชะตานะครับถ้าจดไม่ทันดูที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราที่ท่านใดที่ผมวิเคราะห์ไว้แล้วนะครับ พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงนะครับ แล้วก็ชื่อดาราที่ท่านชื่นชอบนะครับ มีมากกว่า100คลิปที่โพสต์ไว้นะครับ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมนะครับ ในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้ โทรมาคุยกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ ขอบคุณและสวัสดีครับ